เอาฝนฟ้าอากาศหน่อยคุณประเทศ
วันนี้สภาพอากาศนะครับ ก็มีลมพัดมาเย็นๆครับพี่ถนอมและก็หลายพื้นที่นี่ก็ยังคงมีฝน
ว่าภาษาอีสานว่าลมพัดเย็นๆเนี่ยเป็นจังไหนเน่า
ลมพัดมาว่อยๆนะครับ
โอ้ลมพัดว่อยๆเนี่ยนะ
<laughs> ในกรุงเทพนี่เพิ่งได้สัมผัส
ผมชอบจังเลยภาษาเนี่ย
อากาศแบบนี้ว่อยๆ
ลมพัดว่อยๆฮะ
<laughs> ต้องทำเสียงด้วยว่อย
นะนั่งอยู่บนเถียงนาน้อย
ๆใช่ครับ
ลมพัดว่อยๆนั่งอยู่เถียงนาน้อย
ว่อยๆ ครับ
เอาผ้าผืนน้อยมาห่ม
ผักขาวมามะฮม
แล้วก็ก่อไฟผิงเนาะ
ใช่ครับลมพัดยอดปลายข้าวสวยเลยตอนนี้ข้าวกำลังตั้งท้องออกรวงสวยงามนะครับ
ใช่ไหมนั่งดูใช่ไหม บรรยากาศดีมาก
จินตนาการตามได้เลยนะครับ
ครับ
ฝนก็ตกที่ภาคใต้ ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้นะครับที่เป็นส่วนใหญ่ที่เป็นสีเหลืองๆนะครับคุณผู้ชมครับก็บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับก็จะหนักไปที่ทางชุมพรนะครับระนองสุราษฎร์ธานีพังงากระบี่ตรังสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ
ทางใต้นะสีเหลืองนี่ก็คือสีที่จะมีฝนตกหนักตกหนักนะแต่ถ้าเป็นสีแดงนี่หนักมาก
ใช่ครับ ครับ
เสี่ยงภัยแต่สีเหลืองนี่ตกหนักสีขาวภาวะปกติ
ครับ
นะครับภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตะวันออกตะวันตกแล้วก็ภาคใต้บางส่วนอยู่ฝั่งอ่าวไทยจะไม่มีสีขาวแถบอยู่นิดนึงนะ
ใช่ครับใช่ครับพี่ถนอมใช่ครับ
นครศรีธรรมราชเลื่อยลงมาทางสงขลาทางเนี้ย
ครับ
นะครับนี่ก็ถือว่าบรรยากาศดีภูเก็ตด้วยนะ ดูถ้าดูตามนี้นะดูตามสีนะครับแล้วก็กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศนะครับล่าสุดนะครับพายุ
ครับ เอตาว
โซนร้อนใช่ไหม
ครับ
เขาว่ายังไง
พายุเอตาวเนี่ยก็ตอนนี้เป็นพายุระดับ3นะครับมีศูนย์กลาง อยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่เวียดนามนะครับมีความเร็วลมศูนย์กลางใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ65กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เคลื่อนเข้ามานี่นะครับก็จะลดลงเหลือความเร็วประมาณ25กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเข้าไทย10ถึง11พฤศจิกายนนี้นะครับจะทำให้เรามีผลนะครับเข้าที่เวียดนามตอนใต้ครับพี่ถนอม
ครับ
ก็จะส่งผลให้10ถึง11พฤศจิกายนนี้ทำให้อีสานตอนล่างนะครับกับภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง
อีสานก็รับฝนไว้นะช่วงนี้นะครับก็ถือว่าทั้งอีสานนี่ก็ชุ่มฉ่ำดีนะ
ครับ โอ้โหปีนี้
อีสาน ตอนบนอาจจะน้ำน้อยหน่อย
ใช่ครับปีนี้น้ำน้อยนิดนึง
ตอนกลางตอนล่างนี่ชุ่มฉ่ำเลย
ครับ
นะครับก็เป็นความโชคดีนะครับอาจจะมีพื้นที่ที่